ถ้าไม่อยากให้ลูกหลานขี้เกียจ พ่อแม่อย่าทำสิ่งนี้ ผม มีโอกาสทำ private consulting ให้หลาย ๆ ครอบครัวนะครับ ซึ่งหลายครอบครัวผมบอกได้เลยนะ บางคนมีธุรกิจเป็นร้อยล้านเลยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าผมเจอเยอะมากเลยนะครับ พอถามเขาไปเขาก็จะมีปัญหาที่มา consult ผมมาคล้าย ๆ กันหมดเลยก็คือเขาอะไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกเขาขยันดี ไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกเขาเนี่ยมาทำธุรกิจดี ลูกเขาแบบเหมือนแบบใช้ชีวิตไปวันๆเพราะว่าบ้านเขาแบบรวยแล้วนะครับพอผมถามคำถามไม่กี่คำถามไปเนี่ยผมไปหาเลยว่า นั่นเลยคือเหตุผลที่ทำไมลูกเขาถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ที่เจอบ่อยมากเลยก็คือ ให้มากเกินไป ผมไม่ได้บอกว่าการให้เงินลูก การให้ของขวัญเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีไม่ใช่ แต่สิ่งที่ห้ามทำเลยนะ คือการอย่าให้ทุกครั้งที่เขาขอ คีย์นี้แพงมากเลยนะครับ พิมพ์คำนี้ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยคือ อย่าให้ทุกครั้งที่ลูกขอ ที่บ้านผมจะมีกำหนดเลยว่า ผมจะให้ได้แค่ปีใหม่ สงกรานต์วันเกิด วันสำคัญบางวันเช่น บ้านผมเป็นคนจีนก็มีให้แต๊ะเอียวันตรุษจีน แล้วก็มีวันที่ลูกสอบได้ วันที่ลูกเขาไปคว้ารางวัลบางอย่างได้ เราจะมีของขวัญพิเศษให้ สิ่งนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเราให้เขาทุกครั้งที่เขาต้องการ เขาจะกลายเป็นคนเอาแต่ใจไปเลย จะกลายเป็นคนที่รู้สึกว่า ถ้าฉันอยากได้อะไรฉันก็แค่แบมือขอ สิ่งนี้น่ากลัวมากเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาแค่แบมือขอแล้วได้ เขาจะกลายเป็นคนขี้เกียจทันที เด็กคนนั้นจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความทะเยอทะยานทันที แล้วคุณจะได้ลูกที่เป็นลูกคุณครับ เขารักคุณ แต่เขาจะไม่สามารถสร้างประโยชน์ใด ๆ ให้กับสังคมประเทศไทยหรือโลกใบนี้ได้เลย ข้อที่2คือ อย่าบอกเขาว่าเรามีมรดกให้เขา คีย์นี้แพงมากนะครับ ต่อให้คุณรวยเป็นร้อยเป็นพันล้านผมไม่สนใจ แต่คุณอย่าบอกเขาหรืออย่าให้เขารู้หรือมั่นใจเด็ดขาดว่าเขาจะได้รับมรดกจากคุณ ผมตอกย้ำเสมอกับลูกสาว เพราะว่าพ่อแม่ผมก็ตอกย้ำแบบนี้กับผมมาตลอดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอยากจะให้มรดกผม ผมก็ไม่เอาแล้ว ผมสร้างตัวเองได้ แทบจะเป็นมิลเลนแนร์ประเทศไทยอยู่แล้วตอนนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกและขอบคุณพ่อแม่ผมมากเลย คือเขาตอกย้ำเสมอเลยว่า เรียนให้เก่งที่สุดนะ ตั้งใจทำงานนะ หาประสบการณ์ให้มากที่สุดนะ เพราะป๊ากับม้าจะไม่มีอะไรให้ เขาพูดคำนี้ออกมา ผมไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ แต่ผลสุดท้ายคือคำพูดของป๊าม้าผมเนี่ย มันทำให้ผมเป็นคนทะเยอทะยาน แล้วเป็นคนที่ขยัน แล้วไม่เคยท้อเลย และคำว่าขี้เกียจไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมในหัวผมเลย แน่นอน คำนี้ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลย ผมเลยบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ พ่อแม่นะครับ ข้อที่1นะครับ ผมสรุปให้เลยคือ อย่าให้ทุกครั้งที่ลูกขอ ข้อที่ 2 ก็คืออย่าให้เขารู้เด็ดขาดว่าเราเตรียมมรดกให้เขาเตรียมประกันให้เขาอย่าให้เขารู้เด็ดขาดครับเพื่อเขาจะได้ใช้เวลาในโรงเรียนใช้เวลาในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อเป้าหมายเดียวครับเพื่อเขาจะสร้างชีวิตด้วยตัวเขาเองแล้วเขาจะมีความภูมิใจเขาจะเป็นคนที่ขยันมากๆเหมือนที่ผมเป็นในปัจจุบันนี้งั้นรักทุกคนนะครับพ่อแม่ทุกคนที่ฟังผมอยู่นะครับเอาเรื่องนี้ไปคิดแล้วผมบอกเลยว่าแม้ว่าคุณจะเคยสอนผิดวันนี้คุณเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้แต่ถ้าคุณไม่เริ่มนับวันนี้จนกระทั่งเขาโตขึ้นจนถึงจุดหนึ่งแล้วมันกลายเป็นนิสัยถาวรเขาแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถสร้างลูกขึ้นมาใหม่รอบที่2ได้แล้วนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook IG TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ